ZTV.
บริษัท Toyota มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด พร้อมด้วยตัวแทนจากหน่วยงานพันธมิตร ภาครัฐ และภาคเอกชน ร่วมเป็นเกียรติในงานนิทรรศการ Multiverse Future Thailand ทางเลือกหรือทางรอด เพื่อสร้างความตระหนักถึงผลกระทบจากสถานการณ์ภาวะโลกเดือด ควบคู่ไปกับการกระตุ้นให้เกิดการลงมือปรับพฤติกรรม นิทรรศการในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของ Toyota เพื่อขยายการรับรู้และความสำคัญในการเริ่มลงมือปรับพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมแก่ภาคประชาชน ผ่านการจำลองอนาคตของประเทศไทยออกเป็นโลกคู่ขนานใน 2 โซน 1. โซนทางเลือกมุ่งเน้นให้คนไทยตระหนักถึงผลกระทบจากภาวะโลกเดือด ผ่านการจำลองเมืองในอนาคตในวันที่สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้น โดยนำเสนอวิถีชีวิตใหม่ผ่านร้านค้าต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น 2. โซนทางรอด มุ่งเน้นการสร้างจิตสำนึกผ่านการให้ความรู้ในแง่มุมต่างๆ อาทิ ความเป็นกลางทางคาร์บอน ความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ การเพิ่มพื้นที่สีเขียว การเดินทางที่ยั่งยืน
การจัดงานในวันนี้นะครับก็เป็นการกระตุ้นจิตสำนึกทุกคนนะครับ มีอยู่2ทางที่เราสามารถเลือกจะเดินได้ก็คือทางเลือกกับทางรอดครับ ในความเป็นทางเลือกนะครับ Toyota พยายามนำเสนอนะครับว่าถ้าเราไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดยเริ่มจากตัวเราตั้งแต่วันนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับภาวะโลกรวนที่มีอยู่แล้ว มันก็จะทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงนะครับขณะเดียวกันครับก็มีอีกโซนหนึ่งคือเรียกว่าโซนทางรอดนะครับ ซึ่งโซนทางรอดนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ว่าถ้าเรามีความพยายามที่จะพัฒนาปรับปรุงนะครับในจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อม สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราก็จะมีโลกที่ยั่งยืนและน่าอยู่ขึ้นนะครับ
Toyota มุ่งมั่นและพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเป้าหมาย สร้างความเป็นกลางทางคาร์บอน อันจะเป็นการขับเคลื่อนประเทศไทย สู่การเป็นเมืองสีเขียวอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ